เพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับในหัวข้อการบรรยายพิเศษนะครับหรือว่า Special Lecture ครั้งที่ สิบห้า นะครับวันนี้เราจะเอาเรื่องของการ คำนวณนะครับหรือว่าสูตรที่ใช้ในการหาค่ากำลังรับโมเมนต์ระบุของหน้าตัดนะครับที่มีการเสริมกำลังด้วยแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับว่าเราจะมีวิธีการคำนวณค่ากำลังรับโมเมนต์ของมันเนี่ยได้อย่างไรนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหลักการโดยพื้นฐานเนี่ยก็เป็นหน้าตัดที่เราในดูในภาพนี้นะครับเป็นหน้าตัดคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับตามที่เราเห็นในภาพนี้ก็จะเห็นว่ามีความกว้างของหน้าตัด B นะครับ แล้วก็มีความลึก H แล้วหน้าตัดนี้มีการเสริมเหล็กนะครับก็มีเหล็กเสริมอยู่แล้วเหล็กเสริมบนหน้าตัดนี้เนี่ยก็ก็คือ เอ เอส นะครับก็คือสองเส้นนะฮะเส้นนี้กับเส้นนี้ก็เป็น เอ เอส แล้วก็เหล็กเสริมนี้ก็อยู่ที่ตำแหน่งความลึกประสิทธิผล D วัดจากผิวบนของคานนะครับ สำหรับหน้าตัดตัวนี้มีการเสริมกำลังด้วยแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ที่เราเห็นในภาพนี้ก็คือแผ่น นะครับ CFRP นะครับซึ่งก็จะแทนด้วยนะครับค่าพื้นที่หน้าตัดของแผ่นเนี่ยก็คือ เอ เอฟ นะครับ คำถามหน้าตัดนี้มีกำลังรับโมเมนต์หรือว่าค่า เอ็ม เอ็น นี่เท่าไหร่ นะกำลังรับโมเมนต์ระบุของหน้าตัดนี้คือมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ หลักการคำนวณนะครับเราก็ยังคงจะใช้หลักการที่ คล้ายกับการคำนวณค่ากำลังรับโมเมนต์ระบุของหน้าตัดคอนกรีตเสริมเหล็กทั่วไปก็คือเราจะพิจารณาจาก ไดอะแกรมของความเครียดนะที่กระทำต่อหน้าตัดก็คือเป็น strain diagram นะครับ strain diagram ตรงนี้มีสองรูปด้วยกันนะครับรูปแรกก็คือเส้นประที่เราเห็นในภาพนี้เนี่ยนะฮะ เส้นประนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปนะฮะเป็น strain diagram ในสภาวะเริ่มต้นนะครับเป็นจุดตั้งต้น เป็น initial value เพราะว่าก่อนที่เราจะเสริมคาร์บอนไฟเบอร์ไปเนี่ยนะครับก็โครงสร้างนี้ก็คือเป็นโครงสร้างที่รับน้ำหนักล่วงหน้าอยู่แล้วนะฮะมีน้ำหนักตายตัวมีน้ำหนักบรรทุกจรน้ำหนักบรรทุกคงที่เพิ่มเติมเนี่ยก็ทำให้เกิดความเครียดเริ่มต้นนะครับ ก็ความเครียดเริ่มต้นที่ผิวล่างก็คือ strain บี ไอ ค่านี้นะ อันนี้เป็นความเครียดเริ่มต้นที่ผิวล่างแล้วก็ที่ผิวบนเนี่ยก็จะเป็นความเครียดอัดก็เป็น strain ซี ไอ นะครับทีนี้เราพูดถึงกำลังรับโมเมนต์ระบุของหน้าตัดนะครับก็คือถ้าเราเพิ่ม โมเมนต์ไปเรื่อยๆเนี่ยนะความเครียดก็จะมีค่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมันมีค่ามาถึงจุดนี้นะเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่เกิดการวิบัตินะครับเกิดการวิบัติก็คือแปลว่า ถ้าดูจากคอนกรีตที่ผิวด้านบนเนี่ยนะครับค่าความเครียด รวมทั้งหมดก็จะเป็นจุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับก็ถือว่าเป็น เกิดสภาวะการ crushing นะฮะ ของหน้าตัดที่ผิวบนแล้วนะครับก็เพราะเราสนใจในเรื่องของค่ากำลังรับโมเมนต์ระบุของหน้าตัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็คล้ายๆกับ อาร์ ซี ทั่วไป นะฮะ ตำแหน่งที่เราวัดจากผิวบนสุดจนถึงนะครับจุดที่เป็น strain มีค่าเป็นศูนย์เนี่ยจุดนี้ก็คือระยะ C งั้นระยะ C เนี่ยนะครับก็ผมจะนิยามแต่ละตัวนะครับว่าระยะ C ก็คือความลึกของแกนสะเทิน นะครับหรือว่า neutral axis depth นะครับ อันนี้ก็คือระยะ C นะฮะแล้วก็เมื่อ มีระยะ C เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้ที่บริเวณผิวหรือว่าบริเวณที่อยู่เหนือแกนสะเทินขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น พื้นที่ที่ที่รับแรงอัด นะครับโดยแรงอัดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะนะครับเสมือนกับว่าถูกกระทำด้วยแรงอัดที่มีค่าคงที่เท่ากับ จุดแปดห้า เอฟ ซี prime อันนี้เราก็เรียกว่ากล่องรับแรงอัด นะครับกล่องรับแรงอัด นะฮะที่ทุกคนรู้จักดีนะครับโดยที่ ขนาดของ แรงอัดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า เอฟ ซี prime ในค่านี้นะฮะ จุดแปดห้า เอฟ ซี prime แล้วก็แรงอัดดังกล่าวก็จะกระทำที่ระยะความลึก A นะครับโดยที่ A เท่ากับเบต้า หนึ่ง ซี นะครับ A ก็คือเบต้า หนึ่ง ซี ก็แปลว่า พื้นที่หน้าตัดที่แรงอัดนี้กระทำเนี่ยก็จะกระทำต่อสมมตินี่คือระยะ C นะครับ นี่คือระยะ C ระยะ A ก็คือระยะนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็น นะฮะพื้นที่ที่ต้องรับแรงอัดก็จะเป็นพื้นที่ที่มีความลึกเนี่ยเท่ากับค่า A นะครับโดยที่ A เท่ากับเบต้า หนึ่ง ซี นะครับทีนี้ในส่วนของแรงดึง แรงดึงเราจะเห็นว่ามันมีนะครับแรงดึงที่เกิดขึ้นเนื่องจากเหล็กเสริมก็เราก็เรียกว่าค่า ที เอส นะค่านี้ ก็เป็น ที เอส แรงดึงที่เกิดจากเหล็กเสริมนะครับซึ่งค่าแรงดึงที่เกิดจากเหล็กเสริมเนี่ยนะครับค่า ที เอส ก็คือแรงดึงในเหล็กเสริมนะฮะ มันก็สามารถที่จะ คำนวณได้จาก เอ เอส คูณด้วยค่า เอฟ เอส นะฮะแล้วก็เท่ากับ เอ เอส คูณด้วย เอฟ เอส ก็คือความเค้นความเค้นที่เกิดขึ้นในเหล็กเสริมรับแรงดึงก็ strain คูณด้วยค่า elastic modulus นะฮะ แต่ว่า อันนี้ก็คือเป็นเป็นค่าในเทอมนี้นะ แรงดึงนี่มีอีกตัวหนึ่งก็คือแรงดึงที่เกิดจาก ไฟเบอร์ ก็เราก็เรียกว่า ที เอฟ อาร์ พี ที เอฟ อาร์ พี ก็หลักการเดียวกันก็คือค่า พื้นที่หน้าตัดนะครับ ที เอฟ ก็คือหมายถึงค่า แรงดึงในแผ่นนะฮะ ในแผ่น ซี เอฟ อาร์ พี ก็หลักการเดียวกันก็คือพื้นที่หน้าตัดของแผ่นนะซึ่งเราใช้คำว่า เอ เอฟ คูณด้วยความเค้น ของแผ่น เอฟ อาร์ พี ก็คือ เอฟ เอฟ นะ F ก็ย่อมาจากคำว่า ไฟเบอร์นะครับ ซึ่งในกรณีนี้จะเท่ากับ เอ เอฟ คูณด้วยค่า strain strain ที่เกิดขึ้นในแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น effective strain นะฮะก็คือเป็นค่า strain ที่ดูได้จากค่านี้ นะครับก็คืออันนี้ strain ที่ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าในแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยเราเริ่มติดตั้งนับตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นค่า strain ที่เรานำมาคิดเนี่ยจึงเป็นค่า strain ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็นค่านี้นะเรียกว่า strain เอฟ อี นะครับนั้นสมการนี้ก็จะเป็น strain F E คูณด้วยค่า elastic modulus ของไฟเบอร์ อันนี้จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ระหว่างการคิดค่า strain S กับค่า strain F E เพราะว่าในการคิดค่า strain S เนี่ยนะครับเราจะ พิจารณาตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นมานะอันนี้ก็คือค่า strain S เพราะว่าเหล็กเสริมเนี่ยนะครับมันถูกแรงดึงเนี่ยตั้งแต่จุดเริ่มต้น จนถึงจุดที่มันมีค่าแรงดึงเป็นค่า strain S แต่ว่าตัวไฟเบอร์เนี่ยเราติดตั้งหลังจากที่ เจ้าความเครียดที่เกิดขึ้นในไฟเบอร์เนี่ยเราจะไม่นับเอาส่วนที่เป็นความเครียดเดิมที่มีอยู่แล้ว นะฮะเจ้าความเครียดเดิมที่มีอยู่แล้วก็คือ strain B I เนี่ยจึงจึงไม่เอามาคิด นะจึงคิดเฉพาะส่วนที่เป็น strain F E อย่างเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นค่า ที S นะแรงดึงในเหล็กเสริม แล้วก็ ที เอฟ ก็คือแรงดึงในแผ่น F R P ทีนี้เมื่อเราได้ตามนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะคำนวณค่ากำลังรับโมเมนต์รวม กำลังรับโมเมนต์รวมของหน้าตัดนี้เนี่ยก็คือค่า เอ็ม เอ็น เนี่ยนะฮะก็จะประกอบขึ้นนะครับ สมมุติว่านะครับหน้าตัดนี้เนี่ยก็จะมีการรับแรงอัดนะฮะแรงอัดก็จะกระทำตำแหน่งนี้ C นะครับโดยที่ C ก็จะอยู่ที่ระยะ A ส่วนสอง นะครับระยะ A หารสอง นะครับเพราะฉะนั้น ในกรณีนี้เนี่ยนะครับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นเนื่องจากแรงดึงในเหล็กเสริม ค่าแรงดึงในเหล็กเสริมก็นะครับ เอ เอส เอฟ เอส นะครับคูณด้วย D ลบ A หารสอง นะครับบวกกับ นะฮะ โมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากตัวแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ที่เสริมเข้าไป นะก็คือค่าแรงในแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ก็คือเทอมนี้ก็คือค่าแรง นะฮะคือค่าแรงที่เกิดขึ้น T ในแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็คูณด้วยโมเมนต์อาร์มนะฮะโดยที่โมเมนต์อาร์มเนี่ยก็คือ H ลบ A หารสอง นะครับเพราะว่าคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่ง H นะครับส่วน ในเหล็กเสริมเนี่ยมันอยู่ที่ระยะ D ฉะนั้นแต่ว่าถ้าเรา take โมเมนต์รอบจุด C เหมือนกันเนี่ยนะครับ take โมเมนต์รอบจุด C ก็คือ โมเมนต์อาร์มก็จะเป็น D ลบ A หารสองสำหรับเหล็กเสริม เอ เอส แล้วก็จะเป็น H ลบ A หารสองสำหรับแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ นอกจากนี้ยังมีตัวแปรตัวหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือตัวแปร psi f นะครับตัวแปร psi f ตัวนี้เป็นตัวแปรที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเป็นตัวแปรที่มีค่าน้อยกว่าหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ในการคูณกับโมเมนต์ที่เกิดจากคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อที่จะลดค่าลงมาอีกนะครับเมื่อเทียบกับการใช้เหล็กเสริมทั่วไปเพราะว่าคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยเป็นวัสดุที่มีความเปราะนะครับนั้นค่า psi f เนี่ยนะครับจึงถือได้ว่าเป็น นะครับตัวแปรที่ ลดกำลังเพิ่มเติม psi f นี่ก็ถือว่าเป็นตัว นะฮะคงที่นะครับที่ ลดกำลังของ ซี เอฟ อาร์ พี นะฮะลงเพิ่มเติมอีกนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นตัวแปรที่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่า ไซ F คืออะไรนะครับ โดยที่ค่าไซตัวนี้คือ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ค่าไซตัวนี้เป็นตัวแปรที่ลดลงเพิ่มเติมนะครับ นั้นในสมการการออกแบบก็คือ phi mn ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ mu นะฮะ ก็กำลังรับโมเมนต์ต้องมากกว่าเท่ากับ mu ก็คือโมเมนต์ที่มากระทำ ก็จะเห็นได้ว่า phi นะฮะ ก็คือตัวคูณลดกำลังก็คือ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ตัวไซเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็พูดถึงว่าในการคำนวณกำลังรับโมเมนต์ที่เกิดจากคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยยังต้องคูณด้วยตัวไซจุดแปดห้าเพิ่มเติมมาอีก แต่ตัวไซตัวนี้ไม่คูณกับเหล็กเสริม นะครับตั้งแต่สูตรเหล็กเสริมก็จะคูณค่า phi ตัวเดียว จุดเก้า แต่ว่าถ้าเป็นโมเมนต์ที่เกิดจากคาร์บอนไฟเบอร์จะคูณทั้ง phi เพราะว่า phi นี่มันมันมันคูณ mn ทั้งหมด และยังต้องคูณด้วยไซอีกด้วยนะครับ ทีนี้เราจะลองมาดูกันครับว่าสูตรนะครับค่า strain Fe ตัวนี้เนี่ย คำนวณอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความเครียด ประสิทธิผล ใน แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ นะฮะ ซึ่งความเครียดประสิทธิผลดังกล่าวเนี่ยสามารถที่จะคำนวณได้จากจากนะฮะคำนวณจากหลักการของสามเหลี่ยมคล้าย นะครับ เราก็สามารถที่จะดูได้จากรูปรูปนี้ นะครับ strain Fe นะครับ วิธีการคำนวณก็คือ ผมจะลองดูสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ ระหว่างเอาละนะฮะเรามาวาดให้เห็นภาพของ สามเหลี่ยมคล้ายดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะฮะว่า บนหน้าตัดเรานะครับ ขณะนี้เนี่ย ก็อันนี้ก็คือที่ความลึก h นะครับ ความลึกทั้งหมดของหน้าตัด แล้วก็ ตรงนี้ก็คือค่า strain บี ไอ เนาะโอเคอันนี้ก็คือค่าจุดศูนย์สาม นะครับ strain ตรงนี้คือจุดศูนย์สาม ระยะนี้คือระยะ C นะครับ ฉะนั้นระยะนี้ก็คือระยะ h ลบ c งั้นจากหลักของสามเหลี่ยมคล้าย อันนี้ก็คือค่า strain Fe ที่ต้องการ นะครับ และตัวนี้ก็คือค่า strain บี ไอ งั้นจากรูปเนี่ย strain Fe นะครับ จึงมีค่าเท่ากับ นะครับจุด ศูนย์ศูนย์สาม คูณด้วย h ลบ c ส่วนด้วย c แล้วก็ลบออกด้วย strain บี ไอ ก็คือเราหา strain นะครับเทอมแรก เทอมแรกของสมการก็คือเทอมนี้ นะครับ เทอมนี้ก็คือจุดศูนย์สาม h ลบ c ส่วน c ก็คือค่า strain ทั้งหมด strain ที่ตรงจุดนี้ทั้งหมดเลย นะครับ ได้จากหลักของสามเหลี่ยมคล้าย แล้วก็ลบออกจาก strain บี ไอ strain บี ไอ ก็คือ strain ที่ เป็นค่าความเครียดเริ่มต้นนะครับ ก็คือค่าตรง จุดนี้ก็คือค่า strain บี ไอ เราก็จะได้ค่า strain Fe ออกมานะครับ ก็เป็นที่มาของสมการนี้ ซึ่งค่าความเครียดดังกล่าวเนี่ยห้ามเกินความเครียดที่ทำให้เกิดการหลุดลอกของแผ่น ก็คือต้องมีค่าไม่เกิน strain เอฟ ดี นะ โดยที่ strain เอฟ ดี ก็คือเป็นค่าที่เราคำนวณจากใน หัวข้อที่แล้วนะครับส่วนวิธีการคำนวณค่าความเครียดเริ่มต้นหรือว่าความเครียดคงค้างที่เกิดจากน้ำหนักที่กระทำอยู่ก่อนหน้านั้นเนี่ย strain บี ไอ เนี่ยก็สามารถคำนวณได้จากสมการนี้ ก็คือโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนื่องจาก dead load นะครับแล้วก็คูณด้วย h ลบ เค ดี ส่วนด้วย I crack อี ซี นะฮะก็โดยหลักการแล้วก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าเป็น สมการนี้ก็คือความเค้นเริ่มต้นนะฮะความเค้นเริ่มต้น ซิกมา I หารด้วยค่า elastic modulus ของคอนกรีตซิกมา I ก็คือ M นะครับคูณด้วย Y over I นี่ก็คือ M dead load Y ก็คือ H ลบ เค ดี ตำแหน่งที่วัดจากแกนสะเทินส่วน I ก็คือ I ของหน้าตัดที่เกิดการแตกร้าวนะครับก็จะทำให้เราคำนวณค่า strain บี ไอ ได้เมื่อ strain บี ไอ คำนวณได้แล้วก็แทนค่าลงไปในสมการนี้ก็จะหา strain เอฟ อี ซึ่งต้องมีค่าไม่เกิน strain เอฟ ดี นะครับ แล้วสำหรับ strain S ก็คือความเครียดในเหล็กเสริมรับแรงดึง นะซึ่งตรงนี้ก็คือตำแหน่งของมันก็คือค่านี้นี่คือค่า strain S นะครับ strain S เนี่ยเราก็สามารถที่จะ คำนวณได้จากสูตรนะครับโดยเทียบกับหลักการของสามเหลี่ยมคล้ายก็คือเป็น strain เอฟ อี นะฮะบวก strain บี ไอ แล้วก็ไปปรับให้มันเป็น strain ตำแหน่งระยะ depth ก็คือคูณด้วย d ลบ c หาร h ลบ c ซึ่งต้องมีค่าไม่น้อยกว่า yield strain นะครับเมื่อได้ strain S ก็นำมาคำนวณ เอฟ เอส เอฟ เอส ก็คือ elastic modulus ของเหล็กคูณ strain S ซึ่งต้องมีค่าไม่เกิน เอฟ วาย นะครับแล้วก็ในการคำนวณสูตรดังกล่าวเนี่ยจะเห็นได้ว่า เรา มีการคำนวณโดยใช้ค่า moment arm ก็คือ เป็นค่า A เนี่ยเราต้องทราบนะฮะถ้าเราจะทราบค่า A A ก็คือ เบต้า หนึ่ง C เพราะฉะนั้นก็แปลว่าต้องหา C ให้ได้ C ก็อาศัยจากกฎสมดุลก็คือนะครับมาจากแรงอัดเท่ากับแรงดึง นะครับโดยแรงดึงเนี่ยก็จะมาจากสองส่วนก็คือแรงดึงที่เกิดจากเหล็กเสริม แล้วก็แรงดึงที่เกิดจากไฟเบอร์รวมกันนะฮะแล้วก็หารด้วยจุดแปดห้า เอฟ ซี prime เบต้า หนึ่ง บี เราก็จะหาระยะ C ได้เมื่อหาระยะ C ได้ก็จะหาระยะ A ได้เพราะว่า A เท่ากับเบต้า หนึ่ง C เมื่อหาระยะ A ได้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะย้อนกลับไปคำนวณค่ากำลังรับโมเมนต์จากสูตร เอ็ม เอ็น นะฮะมีค่าเท่ากับ เอ เอส เอฟ เอส D ลบ A หารสองบวก ไซ F คูณ เอ เอฟ อี เอฟ strain เอฟ อี คูณ H ลบ A หารสองก็จะทำให้เราสามารถที่จะคำนวณค่ากำลังรับโมเมนต์ระบุของหน้าตัดที่เสริมกำลังด้วยแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ได้ ก็จะเห็นว่าวิธีการต่างๆที่ใช้ในการคำนวณค่อนข้างที่จะ แม้ว่าจะคล้ายกับหน้าตัดคอนกรีตเสริมเหล็กทั่วไปแต่ว่าก็มีจุดที่แตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาให้ดีนะครับแล้วถ้าเราทำไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็จะคำนวณกำลังรับโมเมนต์ของหน้าตัดของที่เสริมกำลังด้วยแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์อย่างไม่ถูกต้องก็จะทำให้การออกแบบอาจจะไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นอยากจะให้เราได้ศึกษา ดีๆนะครับแล้วก็ ทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ก่อนที่จะนำไปใช้ในการคำนวณออกแบบการเสริมกำลังด้วยแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ต่อไป ในตอนหน้าเราจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่า สูตรต่างๆที่ใช้เนี่ยจะเอาไปใช้ในการคำนวณได้อย่างไรนะครับนั้นตรงนี้ก็สำหรับตอนนี้ก็คงต้องขอจบลงตรงนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับ